อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
เข้าสู่ช่วงอู้จ๋าในรายการเจ๊านี้ที่ภาคเหนือนะเจ้า วันนี้ได้อาราธนานะเจ้า พระคุณเจ้า เจ้าอาวาสวัดสันมะเกี๋ยง จะได้มาอู้จ๋ากั๋นนะเจ้า ถึงเรื่องความสำคัญของวันมาฆบูชานะเจ้า ว่ามาฆบูชา วันแห่งความเมตตานะเจ้า ซึ่งวันนี้ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาแล้วนะเจ้า ท่านพระครูปลัดทวีวัฒน์ อินทวัณโณนะเจ้า นมัสการพระคุณเจ้าเจ้า
เจริญพร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
เจ้า นมัสการเรียนถามพระคุณเจ้านะเจ้า ก่อนตี้เฮาจะอู้ถึงเรื่องความสำคัญของวันมาฆบูชานะเจ้า อยากหื้อพระคุณเจ้าได้อู้ถึงเรื่องวัดสันมะเกี๋ยงหน่อยนะเจ้า จื้อนี้เฮาได้ยินกั๋นมาเมินละนะเจ้า ตี้วัดมีอะหยังตี้เป๋นพิเศษ มีอะหยังตี้โดดเด่นพ่องนะเจ้า อยากจะหื้อพระคุณเจ้าได้อู้หื้อหมู่เฮาได้ฟังกั๋นเจ้า
เจริญพร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วัดสันมะเกี๋ยง ตั้งอยู่ตี้ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเจียงใหม่ เป๋นวัดสังกัดมหานิกาย วัดสันมะเกี๋ยงนั้นได้เป๋นวัดตี้ทำโครงก๋านเกี่ยวกับโคกหนองนาแห่งศรัทธา โดยก๋านนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ และก๋านนำเป๋นทำไปประกอบกับโครงก๋านโคกหนองนาแห่งศรัทธา ตี้ได้จื้อว่าโคกหนองนาแห่งศรัทธานั้น คือศรัทธาสาธุชนตังหลายได้หื้อก๋านสนับสนุน และก็ก๋านตี้เฮาตังวัดสันมะเกี๋ยงเฮานะ ได้ทำโครงก๋านสวนเกษตรอินทรีย์ก็ดี คือจุดเริ่มต้นของก๋านทำโครงก๋านนี้เป๋นทำมาตั้งแต่ปี๋พุทธศักราช 2562 เป๋นเริ่มแรกของก๋านระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด-19 ตี้ผ่านมา ตี้ประสบปัญหากั๋นทั่วโลก บ่ว่าพระภิกษุสามเณรเฮาก็ดี ญาติโยมศรัทธาก็ดี ทำหื้อเกิดก๋านว่างจากก๋านปฏิบัติศาสนกิจ และก็ว่างจากก๋านพร่ำเฮียนหนังสือของพระภิกษุสามเณร เพราะว่าพระภิกษุสามเณรวัดสันมะเกี๋ยงเฮานั้นเฮียนปริยัติธรรม ตี้โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษากับโรงเรียนดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์ ทางโรงเรียนก็เปลี่ยนก๋านเรียนก๋านสอนเป๋นออนไลน์ในต๋อนนั้น อาตมาภาพเองก็มีความคิดว่าเมื่อเฮามีเวลาว่างเยอะ เฮาก็ใจ๊เวลาว่างหื้อเป๋นประโยชน์ เพื่อตี้นำประโยชน์เหล่านั้นน่ะ หื้อมันมีประโยชน์ตึงสองฝ่าย ตึงภายในและภายนอก เฮาก็ได้มาหันมาทำสวนเกษตร โดยหื้อพระภิกษุสามเณรวัดเฮาเนี่ยทำสวนเกษตรกั๋นเอง คือเฮา ต๋อนแรกเฮาก็ใจ๊จื้อว่าสวนพอเพียงที่เพียงพอ แอท สวนพระธรรมวัดสันมะเกี๋ยง เพราะว่าพระเณรเป็นคนทำเองลงมือทำสวนเพาะปลูก ผักพืชผักสวนครัว ลองผิดลองถูกทำมาหลายๆวิถีทาง จนมาปรับประยุกต์ใช้ จนได้ประโยชน์ ที่ว่าประโยชน์ภายในและภายนอก ประโยชน์ภายในคือพระภิกษุสามเณรเฮาเนี่ย ได้ผลผลิตจากสวนเกษตรของเฮาเนี่ยมาประกอบอาหารภัตตาหารในช่วงนั้น ประโยชน์ภายนอกก็คือหลังจากผลผลิตของเฮาเนี่ยออกนัก เฮาก็แจกจ่ายให้กับศรัทธาญาติโยม หน่วยงานต่างๆ ที่เปิ้นได้รับ ผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 แล้วส่วนที่เหลือ บางส่วน มีพ่อค้าแม่ค้าเปิ้นมาขอซื้อ เฮาก็ขายแล้วก็นำเงินนำปัจจัยเนี่ย มาเป็นก้าน้ำก้าไฟ ก้าภัตตาหารเลี้ยงดูพระภิกษุสามเณรวัดเฮา
จะเรียนสอบถามเพิ่มเติมเจ้าว่าที่วัดสันมะเกียงนะเจ้ามีตุมีเณรอยู่สักกี่รูปตนเจ้า
วัดสันมะเกียงนี้ตอนนี้มีพระอยู่ทุกเจ้ามี8รูป
เจ้า
แล้วก็สามเณรมี27รูป ตอนนี้อยู่ด้วยกันเยอะพอสมควร
เจ้าหลังจากทำโคกหนองนาโมเดลและการทำการเกษตรแล้วเนี่ยนะเจ้า ศรัทธาเปิ้นมาหันเปิ้นว่าจะได้กันพ้องเจ้าพระคุณเจ้า
ศรัทธามาหันเปิ้นก็ ชื่นชมเปิ้นก็ว่าที่แรกก็คิดว่าการทำเกษตรนะมีแต่ศรัทธาเจ้าบ้านทำ มันนึกว่าพระเณรเฮาจะ ช่วยเหลือตัวเก่าก่อนในช่วงนั้น เฮาก็ต้องช่วยเหลือตัวเก่าก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น และเฮาจะรอเป็นให้คนอื่นมาช่วยเหลือเฮานั่นมันก็เป็นไปได้ยากเพราะทุกคนก็ เกิดภาวะ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีแล้วก็เกิดการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ทุกคนนะครับผลกระทบหมดเพราะฉะนั้นเราเป็นพระสงฆ์เป็นผู้นำเราก็ต้องเริ่มที่เราก่อน เราทำให้เป็นตัวอย่างให้เจ้าบ้านได้ เรียนรู้ได้รับรู้แล้วก็เพื่อถึงจะได้เอาไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
สาธุแสดงว่าศรัทธาแถวตั้งวัดท่านก็ได้มาหันลาวาตุเจ้านำนะเจ้าเปิ้นได้มามีส่วนร่วมในการทำโครงการของโคกหนองนาโมเดลของตั้งวัดเพิ่มเติมแห่งกับเจ้าพระคุณเจ้า
เปิ้นได้มาช่วงแรกช่วงที่2นั้นทางวัดเฮาได้มีการแจก พืชเป็นต้นกล้า เฮาทอดผ้าป่าต้นกล้าและพันธุ์พืช เพื่อที่แจกให้กับศรัทธาญาติโยมได้เอาไปเพาะปลูก แล้วได้นำผลผลิตนะมาใช้ในครัวเรือน มันก็ประหยัด ต้นทุนในการค่าใช้จ่ายในการทำอาหารแต่ละครัวเรือนผลตอบรับก็ดีในช่วงนั้น และผลผลิตที่ได้มาก็สามารถแจกได้แจกให้กับพี่ให้น้องให้ญาติพี่น้องเปิ้นได้ไปประกอบอาหารได้
เจ้าตึงตู้ตึงเณรที่อยู่ที่วัดสันหมากเกียงนี่เป็นคนแถวหันกับเจ้าพระคุณเจ้า
เป็นเด็กที่ เป็นเด็กที่ด้อยโอกาส แล้วมาบวชเรียน
เจ้า
เป็นจากชนชาติพันธุ์ ลีซอก็มีเป็นไทยใหญ่ก็มี
เจ้า
มาบวชเรียนแต่ว่าเราก็ได้รับการสนับสนุนให้ พระภิกษุสามเณรเหล่านั้นได้เรียนทั้งปริยัติและสามัญทั้งนักธรรมและบาลี แล้วก็ปริยัติสามัญตามที่ สามเณรแล้วก็พระภิกษุจะสามารถเรียนได้
เจ้าถือได้ว่าเป็นโอกาสนะเจ้าของเณรจะได้เรียนรู้แล้วก็ถือได้ว่าเป็นความมีเมตตา
ใช่ แม่น
ของตังวัดของตังตุเจ้าตัวนะเจ้าท่านก็จะโยงเข้าสู่วันแห่งความเมตตาเจ้าวันมาฆบูชาก็คือวันนี้นะเจ้า
ใช่
จะให้พระคุณเจ้าได้เล่าถึงความสำคัญของวันมาฆบูชาหมู่เฮาพุทธศาสนิกชนได้ฮู้กันเจ้า
วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวันที่เกิดเหตุอัศจรรย์ เหตุอัศจรรย์อย่างใดก็คือ พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป ที่ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ ที่บรรลุธรรม และเป็นโดยการบวชด้วยกันเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระพุทธเจ้าบวชฮื้อ ได้มาประชุมมาชุมนุมกัน ที่เวฬุวันมหาวิหารที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ มาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย พอมาเมื่อมาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ แสดงโอวาทปาติโมกข์คือแสดงพระธรรมเทศนา จับจุดจับสำคัญใจความสำคัญได้อยู่3ข้อที่สรุปเป็น หลักๆก็คือ 1. สัพพปากัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง 2. กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม 3. สัจจิตตปริโยทปนังคือการทำจิตของตนให้ผ่องใส อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของ โอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ พระสาวกหรือว่าพระภิกษุที่มาชุมนุมกันพระอรหันต์ที่มาชุมนุมกัน 1,250 รูปที่เวฬุวันมหาวิหารในวันนั้นจึงก่อให้เกิดวันสำคัญทางพุทธศาสนาขึ้นชื่อว่าวันมาฆบูชา
สาธุนะเจ้าสามสาระสำคัญเหล่านี้ถ้าหมู่เฮายึดถือโลกก็จะมีแต่ความสุขความสงบนะเจ้าพระคุณเจ้านะเจ้าทบทวนกำหนึ่งหนึ่งก็คือการทำบาปนะเจ้า
ใช่ใช่ การมาทำบาปทั้งปวง
สองก็คือ
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
การทำกุศลให้ถึงพร้อมนะเจ้าและสามก็คือ
ทำจิตใจให้ผ่องใส
การทำจิตใจให้ผ่องใสนะเจ้าอันนี้ก็เป็นหลักธรรมสำคัญเลยทีเดียว
ใช่
ถ้าเกิดเฮาน้อมนำเอามาใช้นะเจ้าความเมตตาที่พระคุณเจ้าได้มีในช่วงที่ผ่านมานะเจ้าก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะเจ้าแล้วพูดถึงหลักธรรมสำคัญที่ตามหลักของพุทธศาสนิกชนอย่างหมู่เฮาเขาเนี่ยจะไปเข้าวัดกับไปซ้ำเตือนเนี่ยนะเจ้าพระคุณเจ้าไปเฉพาะวันสำคัญเนี่ยเจ้าพระคุณเจ้าลักแต่แล้วหมู่เฮาจะพูดนี่เฮาควรจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวอย่างใดพ่องในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเจ้าพระคุณเจ้า
การที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน เราจะไปประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ถ้ามีเวลาก็ไปตามวันและโอกาสที่เราไปได้แต่บางคนบางท่านเปิ้นบ่มีเวลา บ่สามารถตี้จะไปวัดไปวา ไปทำบุญสุนทรทานได้ เปิ้นก็จะประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์ตี้วัดตี้บ้าน ตี้บ้านของใผของมัน จะสมาทานเบญจศีล ฮักษาศีลห้า ทำบุญตักบาตร แล้วก็เพราะว่าสมัยนี้มันเนื่องด้วยเวลาเนาะ เนื่องด้วยเวลา เวลามันกระชั้นชิด ไหนเฮาต้องไปทำงาน ไหนต้องทำกิจก๋านต่างๆ มันก็ทำหื้อเวลาลดถอยลงหน้อย ไปวัดไปวาก็บ่ค่อยมีเวลาไปกั๋น แต่อย่างใดก็ต๋าม เฮาเป๋นชาวพุทธ เฮาก็ควรจะประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ฮักษาศีล ศีลห้าเนี่ยสำคัญตี้สุด ทำหื้อเฮาได้เจริญรุ่งเรือง สังคมสงบสุข มาเถิงทุกวันนี้
ในวันสำคัญอย่างเช่นวันมาฆบูชาเจ้า กิจกรรมตางวัดตี้จั้งมีหื้อพุทธศาสนิกชนเข้าไปเนี่ย มีอะหยังพ่องเจ้าพระคุณเจ้า
ก็ต๋อนช่วงเจ๊าก็จะมีก๋านทำบุญตักบาตรเนาะ ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรเสร็จ ฟังเทศน์ฟังธรรม ตกช่วงเย็นมาก็มีก๋านทำวัตรสวดมนต์เย็น แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์ เวียนเทียน เพื่อหื้อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าของเฮาต่อไป
ต๋อนเจ๊าก็ทำบุญตักบาตร
ต๋อนเจ๊าทำบุญตักบาตร
แล้วต๋อนช่วงเมื่อแลงอี้มีกิจกรรมอะหยังพ่องก่อเจ้าพระคุณเจ้า
ต๋อนช่วงเมื่อแลงนี่เฮาจะมีก๋านเวียนเทียน ไหว้พระ สวดมนต์ ฟังเทศน์ ทำวัตรเย็น แล้วก็ถึงจะเวียนเทียนกั๋น
เจ้า อย่างของตี้วัดสันมะเกียงนี่เฮาได้ทำกิจกรรมเป๋นประจ๋ำกู้ปี๋
ใช่
เจ้า เป๋นประจ๋ำ ในช่วงต๋อนแลงอย่างของวันนี้วันมาฆบูชา เฮาจะเริ่มกิจกรรมกั๋นสักกี่โมงเจ้าพระคุณเจ้า เพื่อศรัทธาสาธุชนตี้ได้ฟังรายก๋าน จะได้ไปฮ่วมไปฮอมกั๋น จะได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมกั๋นเจ้า
วัดสันมะเกียงก็จะเริ่ม 6 โมงแมลง ทำวัตรเย็น หลังจากทำวัตรเย็นเสร็จ เฮาก็จะมีก๋านแสดงพระธรรมเตสนา หลังจากแสดงพระธรรมเตสนาเสร็จ เฮาจะได้มีก๋านเวียนเทียนรอบพระเจดีย์ตี้วัดสันมะเกียงของเฮา จะมีก๋านประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมต๋ามเจริญจิตภาวนาต๋ามเวลาพอสมควร
เจ้า
ในวันตี้วันมาฆบูชานี้
เจ้า ส่วนหลักธรรมตี้เฮาจะเตสน์หรือว่าจะสาธยายหื้อกับคนตี้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนี่ย หลักธรรมในวันมาฆบูชานี่เฮามีหลักธรรมอะหยังเด่นๆ พ่องก่อเจ้า ตี้เฮาจะหื้อศรัทธาสาธุชนได้ฮับฟังตวยกั๋น อาจารย์ว่าคุณเจ้า
คือเฮามาทำละเว้นความชั่ว ทำความดี แล้วก็ทำจิตใจ๋หื้อเป๋นผ่องใส อันนี้ต๋ามหลักหัวใจ๋ของวันมาฆบูชา เป๋นโอวาทปาติโมกข์ เป๋นกำสอนของพระพุทธเจ้า เฮาจะได้ละเว้นซึ่งก๋านทำความชั่วทั้งปวง และเฮาจะได้ประพฤติตนในก๋านครองตนครองเรือนตี้ดี และก็ทำจิตใจ๋หื้อผ่องใส เฮาก็ทำจิตใจ๋หื้อเฮาบริสุทธิ์ บ่กึ๊ดร้าย บ่ว่าร้ายต่อใผ นี่เป๋นหลักธรรมตี้เฮาจะใจ๊ในก๋านเตสน์ธรรมหื้อกับญาติโยมตังหลายตี้มาร่วมกิจกรรมในวันนั้น
เจ้า กำนี้ญาติโยมบอกว่า โอ้ ได้ฟังละ วันนี้วันสุดวัน เฮาตึงจะทำต๋ามตี้พระคุณเจ้าบอก วันอื่นนี่ขอเว้นได้ก่อ
วันอื่นนี่ก็ขอเว้นได้ แล้วแต่ต๋ามตี้ศรัทธาญาติโยมจะสะดวก
เจ้า
บางคนบางท่านนี่เปิ้นบ่สะดวก เปิ้นก็ อาจจะมีเหตุจ๋ำเป๋นเนาะ เหตุจ๋ำเป๋นตี้จะต้องได้ผิดแผกหน้อยนึ่ง เฮาก็อนุโลมปฏิโลมกั๋นไปต๋ามสถานการณ์
เจ้า ต๋ามข่าวคราวตี้จั้งออกตางสื่อต่างๆ นะพระคุณเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ละอ่อนวัยรุ่นนะเจ้า จั้งเล่นโซเชียลหยังกั๋นพ่องแอเจ้า พระคุณเจ้ามีอะหยังจะฝากเถิงละเอกละอ่อนเยาวชน ลูกหลานของเฮา ในก๋านตี้จะน้อมนำเอาหลักธรรมเข้าไปใจ๊ เพราะว่าละอ่อนซ้ำคนนี่เฮียนมาแต่เจ้าพระคุณเจ้า เฮียนหลักพุทธศาสนา แต่จะเอาไปเยียะแล้วมันกึ๊ดยากอะเจ้าพระคุณเจ้าเจ้า
แม่น เฮาต้องมีสติเนาะ สมัยบ่าเดี่ยวเนี่ยสื่อโซเชียลมันโวย ยอมฮับว่าโวย ก๋านเสพข่าว ก๋านดูข่าวต่างๆ เนี่ย เฮาต้องใจ๊สติ เฮาต้องมีสติ ต้องกึ๊ดก่อน กึ๊ดก่อน กึ๊ดก่อนว่าเหตุก๋ารณ์ตี้มันเกิดขึ้นน่ะ มันมีความเป๋นจริงมากน้อยเพียงไหน เฮาต้องมีสติ สติ สติทำหื้อเฮาระลึกได้ เฮากึ๊ดก่อน ก่อนตี้เฮาจะแชร์ข่าวบ่ดีกา ก่อนตี้เฮาจะไปกึ๊ดว่า มีข่าวนั้นข่าวนี้เกิดขึ้นมา ทำหื้อเกิดก๋านเสื่อมเสีย เฮาต้องกึ๊ดก่อน กึ๊ดหื้อมันลึกๆ หายใจ๋ลึกๆ ทำสติ ทำสติสักแป๊บนึ่ง ก่อนตี้เฮาจะหลงเชื่อในสิ่งเหล่านั้น
คือกึ๊ดก่อนตี้จะเยียะก่อนตี้จะแชร์
แม่น
ก่อนตี้จะอะหยังก็ต๋ามนะเจ้า
ต้องมีสติ
ต้องมีสติ อันนี้สำคัญตี้สุดเลยนะพระคุณเจ้า
สตินี่สำคัญตี้สุด
เจ้า อันปิ๊กมาถามเถิงว่า เฮาฮู้กั๋นว่าวันมาฆบูชาเนี่ยนะเจ้า เป๋นวันแห่งความเมตต๋า เฮาจะเชื่อมโยงจากสิ่งตี้พระพุทธเจ้าได้หื้อไว้ ว่าเอ๊ะ อย่างใดเฮาเถิงฮ้องว่าเป๋นวันแห่งความเมตต๋าเจ้าพระคุณเจ้า
เป๋นแห่งความเมตต๋า เป๋นก๋านเอื้ออาทร เป๋นแห่งก๋านหื้อในวันนั้น ทำหื้อเฮาได้เกิดคือว่าความเมตต๋าซึ่งกั๋นและกั๋น ความเอื้ออาทรห่วงหากั๋น ในก๋านตี้เฮาจะได้ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ต่อในวันมาฆบูชา เลยจื้อว่าวันแห่งความเมตต๋า เพราะอยู่ในช่วงแห่งก๋านตี้เฮาจะได้หื้อแต่คุณงามความดี หื้อแต่สิ่งดีๆ ซึ่งกั๋นและกั๋น
เจ้า ถ้าจากตี้เฮาเกยฮ่ำเฮียนกั๋นมานะเจ้าพระคุณเจ้า ในวิชาพระพุทธศาสนา เฮาก็จะจ๋ำเพียงแค่ว่าวันมาฆบูชาเป๋นวันตี้มีความอัศจรรย์เกิดขึ้นนะเจ้า เป๋นวันเพ็ญ
ใช่
เดือน
เดือน 3
เดือน 3 แอบบ่ดายเจ้า
แม่น
ลักแต๊แล้วนะเจ้า เมื่อเฮาเฮียนไปแล้วนะเจ้า เฮาจะเอาสิ่งตี้เฮาเฮียนฮู้มาเนี่ย มาแตกฉาน เอามาใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวันของเฮา เฮาควรจะต้องเยียะอย่างใดเจ้าพระคุณเจ้า
เอาความฮู้ตี้เฮาได้เฮียนมาก็คือ เอาหลักหัวใจ๋สำคัญของในวันสำคัญต่างๆ ตี้เฮาได้เฮียนมา อย่างวันมาฆบูชาเนี่ย เอาหัวใจ๋หลักๆ ของโอวาทปาติโมกข์ ตี้พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมต่อพระสาวก 1,250 รูป ละเว้นความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจ๋ของเฮาหื้อผ่องใส อันนี้เฮาเอามาใช้ ปรับใช้ในก๋านชีวิตประจ๋ำวันได้ และเฮาจะได้มีเมตต๋าต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ร่วม งานก็ดี ครอบครัวก็ดี สังคมก็ดี ได้รับความเมตตาเฮาฮื้อเปิ้นก่อนเปิ้นก็จึงเฮากลับคืนมา อันนี้เป็นหัวใจสำคัญแห่งการที่เราจะได้สามารถนำมาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
เจ้า อันซ้ำคนบอกว่าเอ๊ะไปวัดนี่มันจังฮ้อนเนี่ยพระคุณเจ้า
<laughs> ฮ้อนกายฮ้อนใจ
ฮ้อนกายฮ้อนใจ
ฮ้อนใจ
นะเจ้าแต่ทางที่ถูกต้องคือไปเพื่อให้จิตใจนั้นลมเย็นเนาะ
สงบใช่
สงบนะเจ้า
วัดเป็นที่พึ่ง
วัดเป็นที่พึ่ง
แม่นบางคนทุกอกทุกใจ กึดอย่างมาออกกึดแบบบางคนอาจจะมีกึดแบบว่า จะ ทำร้ายชีวิตตัวเก่า เข้าวัดไปไปนั่งไหว้พระก็ทำให้จิตใจสงบ มันก็สามารถเปลี่ยนความคิดนั้นได้
เจ้า อย่างที่วัดสันมะเกียงนี้ถ้าหากว่าเฮาจะไปเจ้าพระคุณเจ้าเฮาไปทำกิจกรรมอย่างแต่กันได้พ่องเจ้าพระคุณเจ้า
วัดสันปะเกียงนี่ก็จะมีปฏิบัติธรรมทุกวันพระ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำเกษตร เป็นทำสวนเกษตรทำสวนเกษตรสวนโครงการโคกหนองนาแห่งศรัทธา ไปร่วมทำกิจกรรมได้ทำกิจกรรมเป็นปลูกผักก็ดีทำปุ๋ยก็ดีที่ทางวัดเราทำอยู่ ทางวัดเราจะทำเป็นหลากหลายตอนนี้ก็ ที่ทางวัดเราทำอยู่เนี่ยคืออาตมาภาพทำเป็นสวนผักลอยน้ำ
อ๋อ
สวนผักลอยน้ำมันจะเหมือน ปลูกผักไฮโปโคลิกนะ
เจ้า
แต่เอาขวดน้ำที่เรา ใช้ฉันแล้ว
กินแล้วใจแล้วเอ็นะเจ้า
กินแล้วเอามาตัด แล้วทำเป็นแพ
อ๋อ
ทำเป็นแพแล้วปลูกผักในน้ำในหนองน้ำเราได้
เจ้า
นี่เป็นกิจกรรมใหม่ที่เราทำที่วัด
เป็นนวัตกรรมด้านการเกษตรนะจากภูมิปัญญาเฮาเลยนะเจ้า
นวัตกรรมใช่ใช่ ใช่
ใจวัสดุที่เหลือใจเอามาใจทำ
ใช่ แม่น ประหยัดต้นทุนตัว รีไซเคิลได้ตัวลดภาวะโลกร้อนตัว
เจ้า
ครอบคลุมกันหมด
เจ้าจะอี้เปิ้นจะขอไปศึกษาดูงานนี่ได้มากับเจ้าพระคุณเจ้า
ได้ มีหลายหน่วยงานเข้าไปดูงานเหมือนกัน
เจ้า ท้ายสุดนี้อยากให้พระคุณเจ้าได้ฝากถึงพี่น้องที่ได้พอรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือเจ้าเนื่องในวันมาฆบูชาวันสำคัญอยากจะให้ได้ฝากคติเตือนใจในการประพฤติปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันเจ้าขอนิมนต์เจ้า
สถานการณ์ปัจจุบันเราเนี่ยมัน ไวต่อการรับรู้ เพราะฉะนั้น เราต้องมีสติ สัมปชัญญะ เราต้องคิดนึกคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่า สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนบ่ควรทำสิ่งไหนดีสิ่งไหนบ่ดีการทำความดีนะมันอาจจะเห็นผลช้าแต่มันเห็นผลเมินมันจะอยู่คู่กับเราได้ไปตลอดการมีความฮักความเมตตาต่อ มนุษย์ชนทั้งหลายเพื่อนร่วมงานก็ดีครอบครัวก็ดีสังคมต่างๆก็ดีทำให้เกิดเราทำให้เราได้มีความ สุขกายสบายใจ ทำอะหยังเฮาก็ได้เจริญไปตังหน้า อันนี้ก็ขอฝากไว้
เจ้า วันนี้ต้องนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูปลัดทวีวัฒน์อินทวันโนนะเจ้าที่ได้มาสนทนาธรรมกันในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือทำให้เราได้รู้ถึงความสำคัญของวันมาฆบูชานะเจ้าและปลายปอได้หลักธรรมน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติตนในชีวิตตัวนะเจ้า ถ้ามีโอกาสจะได้ไปแอวที่วัดสันมะเกียงนะเจ้า ไปเมตตาขอเมตตาดูว่าวิธีการปลูกผักของพระคุณเจ้าเป็นจะได้พ่องนะเจ้านมัสการขอบพระคุณเจ้า
สาธุ
ช่วงนี้เราจะไปติดตามช่วงท้ายของรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือกันต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ